Observe มีคนชื่อดีฟแล้วมีแบบดิปเปอร์
อะไรวะเนี่ย
ดีฟดิปเปอร์
น่าจะมีดีเปสอีกอันหนึ่งเหรอพี่
คนอื่นเขาไม่มีแคนเลยว่ะเราแบบมากันพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาแค่นี้ก็แบบกินขาดแล้ว
แล้วแคนมีแค่แคนมีแค่สามคนนี้
เอาล่ะ
มากันทั้งแคน
มากันทั้งแคนนะแต่แคนมีสามคนนี้ยังซึม
ขู่ขู่ขู่กันดิบอกบอกไอ้ก้าเลยไอ้ไนท์วันเนี้ยกูมาทั้งแคนนะ
ไหนไหน ไหนไหนกาอยู่ไหนมันมันมาแล้วมันยังไม่มาไม่ไหนกา
มันมาแล้วไอ้คนที่สองอ่ะ
ไหนเจมคู่นะ
ทีมทีมแทนเอ็กอะทีมแทนเอ็กอะชื่อ
อ๋อ
คุณกี่เหรอคุณกี่เหรอชื่ออะไรนะอ่านว่าอะไรอะ
ฮันฮันกี่เหรอพี่
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกถามไม่ดิถามไม่ดิถามไม่ดิแทนชื่ออะไรตั้งชื่อให้อ่านยากทำไมคิดว่าเท่
ไอ้เชี่ย
ไปไปไป เขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วตายแล้วยัง
แล้วไม่แต่คนหนีหนีกันเนี่ย
อ้า อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ข้างหลังนี่คือหลังไหนวะ ย่อย่อเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปไปใครเห็นเห็นใครไกลๆเห็นใครไกลๆยิงเลยเห็นใครอยู่ไกลๆยิง
ถ้าชาร์จมามันก็ต้องโดนหลัง
ก็ลองถ้าช้าก็ลองสู้ดูเออ
อืมถ้าชาร์จมาเขาต้องโดนหลังแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่าออกไปสู้อ่ะพี่
ไม่เห็นเลยดิ
ผมผมขึ้นให้กลับแป๊บ
เออ scope ก็ไม่มีอ่ะมันเซ็งตรงไม่มี scope เหรอ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ใช่จริง
โอ้เชี่ย
แทนอยู่ไหนแทน
อยู่ไหน
ไอ้ก้า
อยู่ไหนตาก้าเหรอเฮียตาก้ามาไล่แทนเหรอ
ไอ้ก้ามาฟินิโก ไอ้เฮียก้าย่ามาฟินิโกข้างนอก
ไม่ แล้วแทนอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาออกไปข้างนอกทำไมอ่ะ
เฮียไอ้ก้าฟินิโก
ไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอก
ผมกำลังจะไปเช็คไฮกามันมีสอง
ไอ้เหี้ย
อ๋
ตี
พวกมาแล้ว
อ
เชี่ยโดนตีแรกเลยสัส
ทำไม อยู่ข้างในดิไอ้แดน
เออก็คุยกันว่าตีเรากันบ้านดีไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ตะกี้ก็จะไปเช็คไฮกาวเฉยๆไอ้ก้าแม่งเอาเลยว่ะ
โดนโดนไอ้แทนโดนแล้วเป็นขี้ปากชาวบ้านไอ้แทนโดนขับรูป
โอ้ยเอ้ย ไม่
โอ้ไม่ได้ยิงเลย
เป็นขี้ปากชาวบ้านเอ้ยโอ้โหไม่ได้ลืมกด spectate
กูอยากให้เงินน้องไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ใช่
นี่อยู่สองคนเหมือนกันเหรอเนี่ยครับเนี่ย
ใช่ครับเหลือสองเหลือสอง
โอ้โหเป็นเศษกันทั้งคู่นะครับ
โอ้แล้วนี่ฮะอยากเล่นครับผมตีแทนเอ็กครับเกราะแน่นจัด
ครับผม ไปใจแล้วครับผมอินไว้วาน้อยเข้าปาร์ตี้ครับรวมเป็นสาม <laughs> รวมพลังครับผมสู้กับซุปเปอร์ฮีโร่กันซะหน่อย
อุ้ยใจแล้ววิ่งว่ะวิ่งว่ะวิ่งว่ะ
ผ่านมาเหมือนจะเห็นนั้นแล้วครับผมเหมือนจะเห็นว่าแป๊บยังไม่เห็นเท่าไหร่
วิ่งว่ะ
ยังเป็นทางด้านซ้ายอยู่ผมแต่วาน้อยอยู่ แต่พอเห็นใจแล้วผมใจแล้วบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเฮลเฮลคาคาสลิง
ไอ้เหี้ยสลิงป่าเดี๋ยวนี้ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลุงแมทเออพิธา
แล้วอยู่ใน
ยิง แล้วต่อมาน้อยบอกหลังทีมวงครับโอ้โหวิ่งแมนวิ่งแมนเฮียวิ่งมาเฮียโดดลงมาครับขามันยึดครับผมแล้วก็โอ้ยผมหรือเปล่าครับผมตอนนี้เหลือกันอยู่สองครับผมได้ข้อมูลแล้วแล้วถึงด้านโดของซิกเลตครับอัดเข้าไปครับระเบิด
อ้าใจร้าวละลายเลย โอ้ โห
ยังไงต่อค่อยๆวาน้อยบอกค่อยๆวางลงครับผมทั้งแบล็คโฮทั้งคอนด้าคอสติกครับผมคอมโบไป้แล้วจบกันไปแชมเปี้ยนครับผมคนดีคนเดิมครับแทนเอ็กครับ
เฮีย โอ ตีมันคือแบบผมว่าเขาควรจะแยกให้แบบคนนี้แบบเป็นคนละตี้อะพี่เนาะไอ้กาตีหนึ่ง
ครับผมก็ได้รับรางวัลคนละสองร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณหกพันบาทครับ
แทนตีหนึ่ง ปีศาจเกินไปวะ แป๊บนึงนะพี่ผมเติมข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมาปะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมทำไมมันไม่ใช่ปืนกลอะ
อ๋อ ใช้ skill ได้ไงแลมพาร์ด
แลมพาร์ดไอเชี่ยแลมพาร์ดปืนกล โอ้โหเชี่ย
อือหือ
โอ้ ไอสัตว์เจอ
โหตีแทน
เชี่ยแลมพาร์ดไอสัตว์เออว่ะ
ไม่เดี๋ยวนะอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอเชี่ยโอ้ยอยากเย้ย
อ๋อลืมคิดไปเลย
ลืมคิดถึงเลย
สองร้อยไอคิวไอสัตว์โดนยิงกับหลังเหวอเลยตะเกียบ
ไม่เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยตะกี้ตี้ใครนะ
โอ้โห
เหี้ยเรายิงโคตรเยอะอะ
โอ้ยไอ้ตี้กล้าอีกแล้ว
ใช่เหรอตีใกล้เหรอ
เออ
ตีกามาแทน
ไอ้เหี้ย
มาแจมไง
โอ้โหไอ้สัตว์
ครับ
ดู
ไม่มีเกราะครับ
ดันครับผมแล้วแทนเอกกำลังไล่อยู่ครับจังหวะนี้ยังไงครับด้านหลังครับผมเวกอัพบอกว่าเฮ้ยขอหมัดได้ไหมขอหมัดได้ไหมยังไงต่อเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผมเหลือแค่
อ่า อ้าว
เอ็น เอ็ม เจ เอ็น เอ็ม เจ สไลด์มาเจอหนีเสือป่าจระเข้แล้วก็แชมเปี้ยนไปผมแทนเองครับ
หืม
โอ้
ครองไปสองเกมครับ
อีกแล้วฮะได้รับ
หรือว่าควายควานู่นนะ
ระเบิดมาระเบิดมา
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้เชฟผมโดนไม่มีไม่มีคิวอ่ะ
ระวังนะพี่ขึ้นมาแล้ว แทนใช่ไหมเนี่ย
ถอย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 
ใช่ตีแทนตีแทน
โดนไปดักข้ออยู่
อือหือ ultimate ลงมา ultimate ด้วย ultimate ปาระเบิดไปได้ป่ะใครมีระเบิด
โอ้โหเชี่ย เหี้ยยิงไปอย่างหนักเลยแม่งไม่
อืม
โอ้ยอยู่กันครบเลยเหรอวะที่โอ้โหเฮ้ย
เออพี่ก็ยิงพี่ก็ยิงจิ๊บไปจะตายแล้วอะ ก่อแตกไปแล้วอะแต่ว่าแบบกด ultimate ไม่ทัน
เขาเปลี่ยนเกาะด้วย
เขาได้ยินเสียงเราก่อนวะเขาปาระเบิดมาเลยอะ
อ้าโดนแทงอ่ะต่อยแน่เลยว่ะโดนวิ่งเข้ามาต่อยชัวร์
ไอ้เหี้ยกล้า โคตรเหี้ยเลยจัดได้สแกนกู
ๆ ไอ้หลบ
ชนะแล้ว
ไอ้อะตีนี้หลบอยู่นะแต่อย่างเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยหลบอยู่ตรงนั้นน้ำตกไอ้สัส
จบเลย
ไอ้แช่น้ำตกกับสารเลวอ่ะ
เราม่วงสามเราฟ้าสองม่วงหนึ่งเออ
ใช่ใช่ตะกี้ม่วงม่วงฟ้าเราเราเราม่วงสามเออขาดขาดต่างฟ้าแค่อันเดียวเราเสียเปรียบแค่ตอนแบบเปิดไฟเท่านั้นเองอะ
เราโดนระเบิดก่อนพี่
อืม
แล้วตอนมาเปิดไฟเขาก็เอาเขาก็เดินมาให้ผมยิงตั้งสามดอกนะมาตีบอะ
อืม มีคนบอกว่ามาดิสทีมสองทีมสองรวมกันรวมตัวกันแล้วอะ
เฮ้ยเชี่ยใช่เหรอ
โอเค
ใช่เห
<laughs> ดู
โอเค
รอดูดู
ดูดิสทีมสองดิ
ไหนดิ ดิดิสองนั่นเหรอ <laughs> เหรอสนุกอยู่คนเดียวอะดิสนุกอยู่คนเดียวอะ ที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เราได้เวลาลงแล้วเหรอ
ไปกันเถอะทุกคน
รีบจังเราใครขาดอะไรบอกนะเดี๋ยวเก็บให้
ถวายหัวใจถวายหัวใจ
พี่ผมว่า
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ว
อาเธอร์รู้ไหมว่าเมื่อกี้แทนบอกว่าอะไร
เราลงพร้อมกันเราวิ่งไปพร้อมกันเลยป่ะ
แทนมันบอกว่าถ้าสามยี่สิบเจ็ดก็แล้วแต่พี่สะดวกครับมันพูดอย่างนี้ มันพูดอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยผมรู้ละเราท้าเขาสามยี่สิบเจ็ดใช่ไหมแต่ยี่สิบเจ็ดอะใช้หมัดหมดเลยแล้วให้เขาใช้ปืน
ไม่ได้รอด
มันจะต่อยกันเองอะดิ
ไม่ได้ต่อยกันเองโหมด
ไม่
ตีไหน
แล้วถ้าสมมติว่ายิงยิงตี้เขาได้แล้วยังไงต่อ
เราก็จะนิ่งก่อนเราจะนิ่งเราจะแยกกับที่ของตัวเองเราจะแยกกับที่ของตัวเองแล้วเราก็ค่อยสู้กัน
มันมันไม่ได้แยกกันแบบสงบสุขแน่ๆไม่ได้แยกกันแบบสงบสุข
แข่งหน้าหลังแน่นอนเนี่ย
โวยวายแล้วยิงไปตรงนั้นแหละ
เสียงไม่ดังเกิน
ไม่พี่เดี๋ยวเราวิ่งเราวิ่งลงวนเขาก่อนวิ่งวนเขาก่อนดีใจ
ไอ้เสียงไม่ดังเกิน
ปรับลงปรับลงปรับลง
อ๋อ
จะตะโกนทำไมเนี่ย
เฮ้ยตัวเรื่องอะไร
อีกตัวนึงเป็นไอเวทพี่
ไอเป็ดเรื่องเวท
ปอกเทนพี่
พี่เราฟาร์มเสร็จแล้วเรามารวมกันเชื่อผมพี่
เราไม่เราไม่ลงเลย
ไม่ลงด้วยกันเหรอเราไม่ลงด้วยกันเหรอไม่หรือเรา
ถ้าเกิด
หรือเรา
ไม่มีของหมดเรา
ไม่หรือเราสไนเขาแล้วลงไปต่อยเขาเลย
มันมีมันมีมันมีบ้านใหญ่อยู่
ไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
มันมีบ้านใหญ่อยู่ไปลงบ้านใหญ่ก็ได้ลงบ้านใหญ่แล้วแบบเก็บของใกล้ๆกันอ่ะ
เออแบ่งปืนคนละแบ่งปืนคนละ
ไอ้นี่ไอ้ตีนี่เราไปชิด
ไม่งั้นไม่งั้นลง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 แมปไอ้เหมือนเหมือนเกมเมื่อกี้ไหมครับของมันเยอะ
ที่เราไปดูเขาด้วยแล้วเราเดินตามเขาเรื่อยๆ
ลงไหนลงไหนครับลงไหน
ลงลงลงอะไรแค่ไซเหรอ
ไหม
ไปไป
ลงไหมลงไหม
ลงไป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 
แค่ซ้ายแค่ซ้าย
แค่ซ้ายนะโอเคโอเค
เลยวินเล
ไปไปไป
ไปไปไป
ไอ้อย่ายิงกันนะนี่พวกเราทั้งนั้นเลยนะพวกเรา
ลงไหนวะ
พวกเราลงเลยด้วยโอ้โหลงกันเป็นหนอน
เขาสีอะไรวะ
เขาให้เดินสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
ผมเหลืองผมเหลืองผมเหลือง
ฟ้าฟ้า
ฟ้าคุณสีฟ้า
สีเหลือง
ฟ้า
โอเค
เป็นเกมทีม
ไปยิงนะไปยิงนะไปยิงนะ
พูดเดียวกันพูดเดียวกันพูดเดียวกัน
พูดเดียวกันพูดเดียวกันพูดเดียวกัน
คนหูไอ้เหี้ย
ไม่รู้เรื่อง ไอ้ยา
หาปืนหาปืน
เอ้ยอย่ายิงกูยิงกู นั่ง
เดียวกันหมดเลยไอ้เมืองเราพูดเดียวกันหมดเลย
วิ่งเป็นนินจาคนวะ วิ่งเป็นหน้ากระดานอย่างงี้เจ็ดคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราฟาร์มฟาร์มเสร็จแล้วเรามารวมตัวแล้วเราวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรารวมกันพี่
ได้ครับ
เซโนเซ
ไอ้ขาดอะไรบอกเดี๋ยวมาให้
วุ่นวายเกินขาดทุกอย่างเลยพี่
ไม่เราเราเก็บเก็บมาก่อนพี่แล้วเราก็มาแบ่งกันทีหลัง
แบ่งกันแบ่งกัน
มายืนโยนของให้กันด้วยเกมเฮียอะไรวะเนี่ย
ผม
รู้แล้วพี่เราก็เราไปเก็บยาแล้วก็ยิงปั๊มเกาะกันจนม่วงจนเกาะแดง เรื่อยๆพลังของมวลมนุษยชาติไม่ไหว
ยังอ่ะเอายังอ่ะพร้อมยังทำเกาะดีกว่าไอ้เหี้ยเกาะแดงไอ้ตัดเกาะแดงเอาเกาะแดง
เกาะแดงเลยเกาะแดงเลย
เออเอาเกาะแดงเลย
ไอ้หัวไอ้ล้มเลย
นี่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 
ไอ้ปิ๊กปิ๊กมามา
นี่นี่มา
ไม่ไม่ไม่ต้องปั๊มกับออกเทนออกเทนเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนี่ผมเอง
เลือดได้มา
อันนี้ใคร
ไม่ได้ด้วยเล่ก็ต้องได้ด้วยกลอ่ะ
อันนี้อันนี้ใครครับ
อันนี้อันนี้บิกกี้
ผมเองผมเองอย่ายิงอย่ายิง
แบบนี้ให้อยู่นะถ้าพวกเขาไม่ได้ก็แบ่งด้วยนะ ถ้าพวกเขาไม่ได้ก็แบ่งนะ
ปั๊มของกันเองกูยังชอบ
เอาไปเลย
ตามตามตามชื่อดิสเลยตามชื่อดิสเลยตามชื่อดิสเลยแคปไปเลยแคปไปเลย
แล้วเราปั๊มยังไงอ่ะออกเทนปั๊มออกเทนอ่ะ
เอาออกเทนยิงออกเทนยิงออกเทนก่อนเลยต่อยต่อยเอามาต่อยเอามาต่อย
เอาเทนต้องถอดเกาะก่อนเอาเทนต้องถอดเกาะก่อน
มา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 รวมรถตรงไหน
มาดิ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 
อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้
ไอ้เก็บเก็บ
ไอ้รวมไหนเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ถ้าเกิดปั๊มเกาะมันจะไม่มีของ
มารวมกันก่อน
น้ำตกก็พี่
พี่พี่แอน
ไปบอลลูนไป
รวมที่ไหนรวมที่ไหนพี่รวมที่ไหน
บอกไม่ไหนด่วนเลย
ไปไปไป containment ก่อนไป containment ก่อน
containment containment containment
containment containment
ไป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 เกมที่อะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์สนุกเว้ยสนุกเว้ยเหี้ยโคตรมันเลย
เอาใครแย่งเนี่ย
ลูสลิงติดกันอยู่สิบคน
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์หน่วยสวรรค์
หน่วยสวัสดิ์
เราจะไหนนะ containment โอเค containment
containment containment
โอ้ยยังบินมาเต็มเลย
เหมือน
มาบินมา
เฮ้ยมันมันพี่ ตรงนั้นทำไมเนี่ยเจอเขาตรงนั้นเนี่ย
ไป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 
มีสตรีมเมอร์ประมาณแบบสิบชีวิต
ผมผมผมว่าเราต้องรวมกันได้แล้วพี่ไม่งั้นไม่งั้นโดนไล่เก็บแล้วพี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงง
นี่ขนาดเรารวมกันเรายังจะแพ้
เจ็ดคนที่เจ็ดคนรวมตัว
เอาก่อนอ่ะ
รวมตัวรวมตัว
มาหาหาที่นั้นรวมก่อนพี่
ไปไปไป
ไม่งั้นถ้าเขามาเดี๋ยวเราจะโดน
มึงยังจะกลัวเขาอีกเหรอไอ้เหี้ยเราเป็น
เออเรากลัวอะไรวะ
มาแล้ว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 
ไม่ประเด็นประเด็นคือถ้าไม่รวมตัวกันเนี่ย ตอนเขามาเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
ใช่เราเราต้องรวมเราต้องรวมกันแล้วพี่
ไม่งั้นมารวม
มามารวมแล้ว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 
รวมที่ไหนพี่พี่พี่
เฮ้ยมีไม้โดนยิงมีไม้โดนยิงเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย
ไปไปไปเราโดน
ใครยิงอ่ะใครยิงมาเข้ามาแล้วพี่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
รวมตัวนี้รวมที่ชุบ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 
ตัวไหนตัวไหน
ที่ชุบที่ชุบที่ชุบ
ที่ชุบที่ชุบแล้วมาแล้ว
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นดิพี่ลิ้นโอ้โหใจเย็น
รวมไว้ก่อนรวมไว้ก่อนมามามารวมมารวม
ไม่ไม่ไม่แล้ว
หมาหมัดเหรอหมัดเหรอหมัดก่อนนะ
มามามาแล้วแล้วเราแล้วเราวิ่งไปด้วยกันเลยพี่
มามามาถอดมาแล้วต่อยออกเทนแล้วถอดเกาะใช่ไหมเอาออกเทนถอดเกาะแล้วก็ต่อย
ใครก็ได้เปิดเพลง
ถอดเกาะถอดเกาะถอด
ไม่ถอดถอดเกาะไม่ได้ ถอดเกาะโดนโดถอดเกาะโดนโด
ถอดเกาะแป๊บถอดเกาะแป๊บอย่าเพิ่งใจเย็นถอดเกาะก่อน
ไอ้เหี้ยเกาะม่วงแล้วไอ้เกาะม่วง
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยกันอย่าเพิ่งต่อยกันอย่าเพิ่งต่อยกันจะตายแล้วมีคนจะตายมีคนล้มมีคนล้มมีคนล้ม มีคนล้ม
ไม่ไหวจะตายจะตาย
ไอ้ต่อยกูเนี่ยไอ้
ไอ้ไอ้พี่พูดอีกแล้ว
พี่พี่บอกเขาบอกเขาเล่นเล่นอย่างนี้ดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลย
ไอ้พี่ลงมาลงมาลงมา
ไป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 วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า
ไปยังพี่เดินเดินไปด้วยกันเลยไปพี่
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
แม่กระดาษนับก่อนดิเจอในบังเกอร์เจอในบังเกอร์
เข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เดี๋ยวนี้
เข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวงก่อน
เจอในบังเกอร์เจอไหนตรงไหนบังเกอร์หน้าบังเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนับกันที่ market ก็ได้พี่ถ้าเขายิงมาแสดงว่าพวกเขา
ไม่ไม่ไม่
มีตีข้างหน้ามีตีข้างหน้า
ยิงเลยยิงเลยไม่ใช่ตีเรา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไหนใจเย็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 น
เขาจะใช้ไรเฟิลอ่ะเขาจะใช้ไรเฟิลตีข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นยิงยิงยิง ยิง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  fire fire on sight ยิงยิงมาได้เลยลูกยังไม่หยุดยัน
พี่พี่พี่
เดี๋ยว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 
ใครยิงใครเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
เลยเนี่ยลงมามา
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วตายแล้ว
เราไม่แต่คนที่
ยังหนีกันเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นั่งอยู่นั่งอยู่นั่ง
มัวซัวแล้วมัวซัวแล้ว
มานี่วะมานี่วะ
อันนี้ผมอันนี้ผมอย่ายิงอันนี้ผมอย่ายิง
โอเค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 
อันนี้ผมย่ออยู่ผมย่ออยู่ผมย่ออยู่
ย่อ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 
เจ๊ขอโทษ
ยิงยิงยิงจะล้าอยู่
ไอ้นี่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 ใครเพื่อนใครมาชุบด้วยนี่เพื่อน
ใครเนี่ย
เพื่อนกู
เพื่อนใครชุบด้วยเนี่ย
เราเรารวมก่อนพี่รวมก่อนรวมก่อน
พี่พี่รวมรวมได้ยินรวมได้ยิน
นู่นนู่นนู่นแทงอยู่นู่นแทงอยู่นู่น
เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ด้านขวาเขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าเรา
ไปไป
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ว้าวว้าวว้าวมามามาวันนี้
ไปไปใครเห็นเห็นใครไกลๆเห็นใครไกลๆยิงเลยเห็นใครอยู่ไกลๆยิง
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
บอกบอกบอกฆ่าได้ได้ได้ฆ่าได้ได้ได้บอกบอกเข้าไป กระโดดกระโดดเข้าไป
เจ็บผมเจ็บช่วยผมด้วย
รวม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 กันดีๆก่อน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังนี่คือหลังไหนวะ
เงียบก่อนเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเอางี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะนับเดี๋ยวไม่จะนับหนึ่งสองสามแล้วนั่งนะใครไม่นั่งจริงเลยนะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
วิ่งเข้าวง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 ตามมาตามมา
เช็คขวาเช็คขวาเช็คขวามาเก็ต
เข้าทางขวาเข้าทางขวาเข้าทางขวา มีคนอยู่นู้นมีคนอยู่หน้า กอแดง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 
ยิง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 พี่อย่ายิง
โอเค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 
ข้างบนข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่บนหินอยู่บนหินอยู่บนหินอยู่ข้างบนอยู่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไม่ตายตายหรอกไม่ตายแล้วพี่
วงวงวง
วงวงมา
พี่วงวงแรก
ไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยไปไหนวะเนี่ย
วงแรงสัตว์วงแรงสัตว์
โอ้
ตายวงแพ้อยู่ดี
ไม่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 จริง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่กูตาย
เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ด้วย
เองชัว
ระเบิดไประเบิดไป
ชัวร์ไอ้สัตว์
กูว่าเรายิงกันเองแน่
เฮ้ยอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนะ
หิวก่อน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 
ดันลงบนใหม่ดันลงบนใหม่
หาเรื่อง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 
ไม่ชุบพี่หน่อยไหม
เราเสียคนไปแล้วแต่ยี่สิบเอ็ดคนยังไม่ได้กลับมาสักคนนึง
ไอ้เหี้ยผมโดน
เฮ้ยไปตายไปไปไป
กูลุกตามไปเลย
คน
ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลยกอดแดงกอดแดง
Viper Demon down แล้ว Viper Demon down แล้ว Viper Demon down บุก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 แล้วบุก
พี่โอพี่โอมาช่วยพี่โอพี่โอ
ไหนวะไอ้เหี้ยไปไหน
นี่นี่นี่เลยเนี่ยอยู่เลยตรงนี้ไปเลย market ไปเลี้ยวขวา
พี่โอมาช่วย
เลย market ไปเลี้ยวขวา
market ไปเลี้ยวขวาโอเคโอเค
ไอ้นี่เลยนี่
เฮ้ย
ไอ้ยาไอ้ยิงวะเนี่ย
นี่เพื่อนเนี่ยนี่เพื่อนเนี่ย
ผมเพื่อนผมเพื่อนผม
ยิงวะยิงวะ
เพื่อนผม
เขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้ว
มิกกี้นะมิกกี้นะมิกกี้นะมิกกี้
ยิงยิง
มิกกี้ตายแล้ว
อย่าอย่ายิงมิกกี้ชุบมิกกี้ก่อนชุบมิกกี้ก่อน
แล้ว
แล้วเข้าวงเข้าวงเข้าวง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ชุบทีชุบที
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายมาไปซ้ายแล้วมาไปซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่โอพี่โอเก็บไปชุบ
ด้านขวาด้านขวานี่ด้านขวาข้างหลังข้างหลัง market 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 แทนชุบหน่อยแทนแทนชุบหน่อยแทนข้างหลังแทนแทนแทนชุบหน่อย
พี่ไทยพี่ไทยล้มพี่ไทยล้มพี่ไทยล้ม
พี่แทนรถพี่แทนเอ็กซ์
บุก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 แล้วบุกบุก
นี่คือสุดท้ายนี่คือสุดท้าย
ต้องบีบแล้วต้องบีบแล้วต้องไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วยิงเลยวิ่งเข้าไปแล้วยิงวิ่งเข้าไปแล้วยิง
ไปดิไปดิเข้าไปดิ
วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปแล้วยิง
เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลยเพื่อใคร
ไปไหมเขาวงเรา
พี่มีสลิงมีสลิงมีสลิงไม่ได้
จะยิง
เอาเฮ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
วงบีบแล้ววงบีบแล้ว
พอร้อนผมร้อน
นี่ข้างหน้านี่
เอาเฮ้ย
เอาผมร้อนพี่ใจช่วย
แตกแล้วแตกผมแตก
เหลือใครเหลือใคร
ร้อนร้อน
จบจบไม่จบแล้วพี่โอ้ร้อนร้อนเหี้ยร้อนโคตรแรงเลยโคตรแรงเลย
เขาเหลือ
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
อันนี้เหลือ
เดียวว่า
เหลือพี่ลิ้นใจใจเรา
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยใคร
ผมเองผมเอง
พี่โอ
เลยมิกเลยมิกเลยมิกมิกเอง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 
ไปชุบเชี่ยโดนโอ้โห
ไอ้ก้ายิงไอ้แทนแตก
ไอ้ก้าอีกแล้วไอ้สัตว์
เชี่ยไอ้มิกไอ้มิกไอ้มิกมึงอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่กู
นี่นี่นี่
ไม่ทำไมกูไอ้ก้าตลอดเลยวะไอ้สัตว์
โคตรแรงเลยสาวไอ้ก้าวเก็บสาวแบบไวจีเลย
เฮ้ยผมตอนนี้อยู่ไหนผมลงเอ
โคตรแพ้แล้วรวมกันเพื่ออะไรวะถามจริง
แล้วพี่
เอาดิ
เลือดแดงเลยเลือดแดงแบบจัดเลย
อันนั้นอันนั้นเกาะ
เลือดแดงแล้วพี่เลือดแดงแล้ว
เฮ้ยได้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 เนี่ยอุ้ยพี่ไหวไหวไหวนี่เหลือยังน้อย
เชี่ยเอาวะเอาวะเอาวะ
เอาว่ะ
แต่เขาชาร์จเขาชาร์จเกาะดูดูเขาเติมเลือดดิเติมเกาะ
โอเคเต็มแล้วเริ่มใหม่
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่ ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โห มันก็ยังแชมป์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ตัสสาม
เราไม่โคตรมั่วเลยพี่มั่วตัวยี่ไหม
เออยิงกันเองโคตรเยอะเสียกันไปครึ่งนึงแล้วมันจะได้เจอ
ที่มาร์คกูใครไม่เฮียกูจะชุบไปสัตว์
เอาจริงนะ ไอ้ที่ต่อยกันเองตอนแรกแล้วจะเอาเกาะเก็บเกาะไว้ชุบให้ยังดีกว่าเก็บเกาะไว้เพิ่ม
ชิวเซลไม่พอเพิ่มเกาะมาเติมเกาะไม่ได้อยู่ดี
ไม่แล้วคือฉากสุดท้ายแบบกระโดดลงมาแล้วโดนตายกลางอากาศคือแบบอะไรวะแค่ทุกคนแยกย้ายตามสี่เราไป
แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายไม่ work ไม่ work บอกแล้วเอาเอาไม่ work
เอาเอา
พี่บวงตะกี้เราน่าจะยิงเขาให้หมดเลยเราจะได้ของฟู
เป็นปวดท้องเลยเย้ย
แม่งทำยังไงก็ไม่ชนะสักทีอะพี่